ในส่วนที่เป็นสภาวะเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องนิพพานสภาวะธรรมล้วนๆเรียกว่าพระอภิธรรมเราจะไปศึกษาเฉพาะอภิธรรมไม่ศึกษาพระวินัยไม่ศึกษาพระสูตรความมันก็ไม่ครบเนี่ยพระพุทธเจ้ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร
ครับ อืม ครับ ครับ
ก่อนจะมาตรัสรู้ศึกษาทั้ง3หมวดเนี่ย
หลวงพ่อครับจริงไหมครับที่เขาบอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยอันนี้มีบางคนพูดนะไม่ใช่ผมพูดมีบางคนบอกว่าคือสิ่งที่พุทธศาสนาขาดคือ ความเข้าใจในอภิธรรม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเห็นของท่านผู้นั้นนะ
ครับ
เป็นหนึ่งในความเห็น
อืม
แต่โครงสร้างของพระพุทธศาสนาเนี่ยคำตรัสคำสอนของพระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็น3กลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกก็คือหมวดบังคับ หมวดข้อห้าม
อืม
เรียกว่าศีล
ครับ
อันนี้ต้องปฏิบัติตามแล้วศีลเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติคราวเดียว
ครับ
อย่างเช่นศีลพระเนี่ยไม่ได้บัญญัติคราวเดียวไม่ได้เขียนกฎหมายเหมือนรัฐธรรมนูญประเทศใดประเทศอื่น
อืม ครับ
ไม่ได้เขียนมาแบบนี้
อืม
แต่บัญญัติขึ้นมาเรื่อยๆตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
โดยเอา ทางฝ่ายบ้านเมืองเนี่ยเป็นหลัก
อื
ถ้าทำแล้วบ้านเมืองตำหนิ
ม อืม
ยกตัวอย่างเช่นพระภิกษุไปตัดไม้หลวงเนี่ย
อืม
ทำให้บ้านเมืองเสียหาย
ครับ
ก็จึงบัญญัติห้ามพระตัดไม้
คือข้อนี้ก็คือดูในหมวดของบริบทนั้นด้วยณช่วงนั้น
ในบทดื่มสุราก็การดื่มสุรามันมีโทษ
ครับ
ชาวบ้านดื่มก็มีโทษ
อืม
พระนักบวชดื่มก็ยิ่งมีโทษมากก็จึงบัญญัติห้ามดื่มสุรา
อืม เข้าใจ
อย่างนี้ก็คือบัญญัติมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง
ครับ
ก่อนที่จะปรินิพพานเนี่ย บัญญัติได้227ข้อ
อ๋อ
ใน227ข้อเนี่ยแบ่งเป็นหมวดมารยาท
ครับ
หมวดมารยาทเนี่ย
อืม
75หมวดที่เป็นมาตราก็มีอยู่ในนี้
ครับ
และยังมีรับสั่งตรัสไว้ว่า สิ่งใดที่ไม่ได้บัญญัติไว้ในวันนี้
ครับ
แต่ไม่ถูกต้อง วันหน้าไม่ถูกต้อง
โอ้
ก็ให้สามารถนำมาบังคับใช้ได้
โอ้
นั่นก็คือตรัสไว้ล่วงหน้าเลย
โอ้
เรียกคำตรัสนี้ว่ามหาประเทศสี่
ครับ
เป็นหลักปฏิบัติใหญ่ซึ่ง พระวินัยธร
อา
ที่จะมาตัดสิน
ครับ
ในพระวินัยในภายภาคหน้า
อืม
อันนี้ก็คือในส่วนของพระวินัยในหมวดคำสอนมีเรื่องราวบุคคลสถานที่
อืม
มีพระเจ้าสุโธทนะพระนางสิริมหามายาอันนี้เป็นหมวดพระสูตร
อืม คือเป็นประวัติศาสตร์เลยว่างั้น
เป็นประวัติศาสตร์
อืม
เป็นพุทธศาสตร์
ครับ
เป็นพระสูตรทีนี้ในส่วนที่เป็นสภาวะ เรื่องรูป เรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องนิพพาน
ครับ อืม ครับ
ไม่มีคน
อา
ไม่มีศีล
ครับ
เป็นสภาวะธรรมล้วนๆอยู่ในหมวดนี้เรียกว่าพระอภิธรรม
อืม อ๋อ
ดังนั้น เราจะไปศึกษาเฉพาะอภิธรรม
อ่า
ไม่ศึกษาพระวินัยไม่ศึกษาพระสูตร
ครับ
ความมันก็ไม่ครบเนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร
ครับ
ก่อนจะมาตรัสรู้
อืม
ศึกษาแต่พระสูตร
ครับ
ไม่เอาอภิธรรม
อืม
ก็ไม่รู้สภาวะอีก
อืม
มันต้องทั้งสามหมวดทั้งสาม
คือต้องครบเครื่องแล้วก็ควบคู่กันไป
ทั้งควบคู่กันไปเลยการศึกษาในพุทธศาสนาในโลกนี้ทุกประเทศศึกษาทั้งสามหมวดเนี่ย
อ่า หลวง
สามคัมภีร์หลักเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมที่หลวงพ่อบอกผมว่าเป็น ปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท
การศึกษาการเล่าเรีย
อืม
นในสามเรื่องนี้
ครับ
เป็นปริยัติ
อืม
ต้องเข้าใจว่าปริยัติแปลว่าการศึกษาเล่าเรียน
ครับ
ส่วนปฏิบัติคือการลงมื
อืม
อทำ
ครับ
ลงมือนั่งสมาธิ
ครับ
ลงมือสวดมนต์ลงมือเดินจงกรม
ก็คือมีภาคปฏิบัติจริงๆครับ
ภาคปฏิบัตินี้เป็นปฏิบัติ